เปิดประตูสู่เวหา เทพแห่งฟ้าเปิดทางสว่างหน สวรรค์นั้นอยู่ชิดเพียงจิตยน ณก้าวนี้ย่างพ้นเป็นต้นไป วัดไช่เทียมชูเมืองเรืองอาราม เพชรอารามส่องจิตนิมิตให้ สุขโลกโศกสันจักพลันคลาย วันนาลายเบิกฟ้า สุขขาวดี เข้ามาแล้วจ้ะแม่จ๋า เดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีรำวงนะจ๊ะ ต่อจากนี้เลยหรือเปล่าใช่ไหมพี่หน้อง ต่อจากนี้เลยนะครับเวทีรำวง อันนั้นได้สนุกแน่ อะไรนะจ๊ะ แม่แม่ห้ามไปพอละ ถือว่าได้ฟังแล้วไง แต่ว่าตังเรานะ หยอกเล่น วัดเพชรสุวรรณเปรียบเหมือนอัญมณี แห่งเมืองเพชรบุรี หลวงพ่อตีสร้างไว้ มีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรคุ้มภัย อายุกว่าพันปีได้สลักจากไม้ จันทอง อ่ะไปไหนกันล่ะ กลับบ้านสวัสดีค่ะ หลวงพ่อโชคชัย ศิลป์แบบสีวิชัยงามหลาย อัญเชิญจากวัดบางใต้ สมุทรสงครามงามพร้อม เป็นวัดที่รวมศาสตร์จีนไทยไพรยนต์คล้องยอง ทั้งแปลกทั้งลงตัวพร้อม อันซีนเมืองเพชรเมืองงาม คำขวัญเขาวังผู้วางถักรุ้งหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม ในความเป็นเพชรบุรีมีเพชรสุวรรณสืบสานแดนธรรม ฟังธรรมคนที่เคยไปแล้วทำให้ใจเผลอมียิ้มตาม ไปบางตะพูนทุกอย่างได้ชมวัดงาม ได้เห็นปางหอยแครง มาวัดเพชรสุวรรณอธิษฐานขอพรเต็มที่ ฝากบุญให้คนดีหลวงพ่อตีเติมแรงขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมหนุนใจให้แกร่ง รอวันได้เจอแก้มแดงจะเลี้ยงหอยแครงสักร้อยกิโล ขอบคุณครับ